สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการโหลดฟอนต์นะคะ ใน ไอบิสแพนท์x นะคะก็จะเปิดแอปก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวปุ่มบวกด้าน ซ้ายมือนะคะแล้วเราก็ปรับหน้ากระดาษนะคะแล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะอันนี้ก็ x ก็ปรับอยู่ที่ 1080 คูณ 1080 นะคะก็กดโอเคใช่ไหมคะส่วนกระดาษนะคะเราสามารถที่จะแบบยืดขยายได้นะคะทุกคนค่ะแล้วแต่เนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปที่เครื่องมือตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ก็คือเครื่องมือที่เราใช้ในการวาดเขียนนะคะก็เราไปที่อักขระก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้มาแตะนะคะมันจะขึ้นว่าเพิ่มข้อความนะคะหลังจากนั้นเราก็เขียนว่า สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะไปเลือกฟอนต์นะคะให้ไปที่ฟอนต์ค่ะ กดคำว่าฟอนต์เสร็จใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีทั้งหมดรายการโปรดไทยนะคะแล้วก็มันจะมีปุ่มบวกตรงนี้นะคะให้เรากดปุ่มบวกไปเลยนะคะมันก็จะมีแบบอักษรเนี่ยค่ะมันก็จะเข้าแอปอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะแล้วเรานะคะก็กดคำว่าน่ารักฟอนต์ .com นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะเอาฟอนต์อะไรนะคะคือในนี้นะคะมีฟอนต์เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะอยู่ที่ว่าเรานะคะจะแบบเอาฟอนต์อะไรดีนะคะอย่างเช่น เอาฟอนต์ดินนี้นะคะแล้วนะคะถ้ามันขึ้นคำว่าดาวน์โหลดนี้ใช่ไหมคะให้เรากดแตะไปที่ดาวน์โหลดค่ะหลังจากนั้นนะคะมันจะขึ้นมาว่าได้ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องกดโอเคนะคะแล้วถ้าเราอยากจะแบบหาฟอนต์ใหม่นะคะก็กลับไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดหา คือมันสามารถแบบ เขาเรียกว่าสามารถเอาได้หมดเลยนะคะทุกคนนี่ฟอนต์นี้นะคะแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูนะคะว่ามันสามารถทำได้ไหมนะคะก็ดาวน์โหลดไปนะคะแล้วก็กดโอเคเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราโหลดเสร็จใช่ไหมคะให้เรากดไปที่กากบาทตัวนี้ค่ะแล้วให้เรามาดูนะคะตัวอักษรที่เราโหลดมานะคะ นี่ตัวอักษรที่เราโหลดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเพิ่มขยายได้นะคะทุกคนค่ะนี่สวัสดีค่ะเห็นไหมคะแค่นี้นะคะเราก็จะได้แบบตัวอักษรหรือว่าฟอนต์สวยๆแล้วนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาสอนแค่นี้นะคะใครนะคะที่แบบว่าอยากจะได้ความรู้ เยอะกว่านี้นะคะก็แนะนำเข้าคอร์สนะคะในราคา990 บาทนะคะคุณจะแบบ แต่งรูปได้แบบฉบับมือโปรเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ